สวัสดีครับ ผมปอกฤษณะ ไวยฉายนะครับ ก็ปัจจุบันนะครับอยู่ในตำแหน่ง TG 7 Million นะครับ การเดินทางยังต้องการเข็มทิศ ความสำเร็จในชีวิตก็ต้องการแนวทางนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ผมจะเข้ามาทำธุรกิจ The Gem นะครับผมก็เป็นพนักงานร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับก็เป็นพนักงานประจำมาทั้งหมด 9 ปีนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปเปิดร้านกาแฟเป็นของตัวเองครับแต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอยู่ในวงจรกาแฟ 10 กว่าปีก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จครับแต่เนื่องจากเราเป็นคนหนึ่งที่อยากรวย อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับก็เลยมีโอกาสนะครับได้เข้ามาเจอธุรกิจ The Gem เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับ 5-6 ปีที่แล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาเจอธุรกิจ The Gem นะครับก็กระโดดเข้ามาทำธุรกิจ The Gem นะครับแล้วก็ถือว่าตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จในตำแหน่ง TG 7 Million นะครับที่ผมเลือกธุรกิจ The Gem นะครับเพราะว่าธุรกิจ The Gem เนี่ยเป็นธุรกิจที่ลงทุนเพียงครั้งเดียว แต่เราสามารถเก็บเกี่ยวกำไรจากธุรกิจนี้ได้ตลอดชีวิตครับผมในการทำธุรกิจ The Gem นะครับที่จะทำให้ประสบความสำเร็จผมบอกเลยว่ามันง่ายมากๆ ใครที่เข้ามาทำธุรกิจ The Gem ก็สามารถประสบความสำเร็จได้เพราะว่า The Gem เนี่ยครับเขามีเครื่องมือที่ใช่ มีระบบที่ใช่ และมีทีมโค้ชที่มีคุณภาพที่จะสามารถส่งต่อความสำเร็จให้กับเราเนี่ยได้แบบง่ายๆเลยครับ สิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ The Gem นะครับ เนื่องจาก The Gem เรามีเครื่องมือ เรามีระบบ และเรามีทีมโค้ชที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราอยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ The Gem ง่ายมากเลยครับ แค่เรามีใจนะครับ มีความกล้า และที่สำคัญสุดๆเลยนะครับ เราต้องมีความอดทนนะครับ ในธุรกิจนี้ ถ้ามันมีคนที่ทำได้ คนอย่างเราก็ทำได้เช่นกันครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ทุกคนนะครับที่ไล่ล่าหาความฝันที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต ที่อยากร่ำรวยและประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่า The Gem คือเครื่องมือที่ใช่มากๆครับ วันนี้เนี่ยที่เราเข้ามานะครับเราก็เป็นคนหนึ่งที่มีแรงบันดาลใจว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจตัวนี้เพื่อคุณพ่อคุณแม่นะครับ เราก็อยากจะมีโอกาสตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เรานะครับ ในวันที่ท่านเหนื่อยนะครับ ในวันที่ท่านส่งเราเรียนหนังสือจบมาแล้วเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณท่านนะครับ แต่วันนี้นะครับในธุรกิจ The Gem นะครับก็มีโอกาสให้ผมได้ตอบแทนบุญคุณท่านนะครับ ตั้งแต่ผมเนี่ยเพิ่งจะอายุแค่เพียง 30 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็ขอเป็นแรงบันดาลใจ อีกหนึ่งแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ว่าวันนี้ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ The Gem นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเราก็ต้องมีเป้าหมายใช่ไหมครับ และเป้าหมายที่ดีต้องมีแรงจูงใจมหาศาลนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของผมเราอยากสำเร็จเพื่อให้คนที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยเขาสบายขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ผมทำได้แล้ว ทุกคนก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ แล้วเป้าหมายถัดไปนะครับของผมก็คือตอนนี้ผมผ่านตัวเลข 300,000 ต่อเดือนไปแล้ว ผมผ่านตัวเลข 600,000 ต่อเดือนไปแล้ว ตอนนี้เป้าหมายถัดไปคือการที่มีรายได้ 1 ล้านบาทต่อเดือนนะครับ นั่นคือเป็นเป้าหมายส่วนตัวนะครับ แต่สิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้น ผมต้องการสร้างมนุษย์เงินแสนนะครับที่อยู่ภายใต้องค์กรให้มากกว่า 20 รหัสภายในปี 66 นี้ครับผม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกฤษณะ ไวยฉาย
ซึ่งสร้างรายได้ถึง 20,781,191 บาท 70 สตางค์
ฉลอง 20 ล้านดังๆเลย
และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณกฤษณะครับได้มาแชร์ประสบการณ์ความสำเร็จให้กับพวกเราครับเรียนเชิญครับ
มีเม็ดทรายนับไม่ถ้วนจำนวนทราย คนทั้งหลายนับไม่ถ้วนในคุณค่า ทรายจะแกร่งก็เพราะผ่านกาลเวลา คนแกร่งกล้าก็เพราะผ่านความอดทนหากมือเราแบวางอยู่อย่างนี้ โลกคงหยุดในทุกที่ทุกแห่งหน หากว่าเรากำหมัดในบัดดล โลกจะหมุนเริ่มต้นตามมือเราครับ เรียนท่านประธานท่านรองคณะ TG Gold Diamond Blue Diamond Diamond แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกคนครับ ผมป.กฤษณะ ไวยฉายครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะก็เป็นไงบ้างครับ เดินทางกันมาเหนื่อยไหมฮะ เหนื่อยไหมฮะ เหนื่อยไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยใช่ไหมครับ ไหนขอฟังเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดดัง ๆ จากพี่น้องชาวอีสานภาคเหนือและภาคกลางหน่อยครับ อีสานภาคเหนือภาคกลางสวัสดีครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ขอเสียงดัง ๆ นะครับ เสียงดัง ๆ เสียงปรบมือนะครับ เพื่อเช็คดูว่าหลับกันหรือยังนะฮะขอเสียงดัง ๆ จากภาคใต้หน่อยครับ ขอเสียง 600-700 ชีวิตจากภาคใต้หน่อยแล้ว เตรียมคำหนึ่งคำมาบอกภาคใต้ครับ ไม่รู้คนใต้อยู่ตรงไหนไหนดูมือคนใต้หน่อยเร็ว โอ้โห บานเลยนะครับ อยากจะบอกกับภาคใต้ว่า ซายอกาเซเดมอนะ เอ๊ะเตรียมมาตั้งนานกลัวจะพูดผิด แปลว่าอะไรนะ แปลว่าผมรักคนนะครับ ก่อนหน้าที่จะมาเจอธุรกิจเดอะเจมนะครับ ผมเป็นพนักงานร้านกาแฟอเมซอนเป็นคนขายเป็นเซลล์นะครับ ขายข้าวสารนะครับ เป็นเซลล์ขายไอติมวอลแล้วก็เคยเป็นเด็กปั๊มน้ำมันนะครับเติมน้ำมันนะครับ ก่อนหน้าที่จะเข้าสู่ธุรกิจเดอะเจมก็ทำงานประจำทำมาหลากหลายอาชีพทำมาหลากหลายสายงานเหมือนกันนะครับ เราเคยได้ยินคำนี้ไหมขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย ขยันถูกที่ปีเดียวก็รวยเคยได้ยินไหม เคยได้ยินไหมฮะ ผมก็เคยได้ยินเหมือนกันในวันนั้นที่ผมได้ยินคำว่าขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวยขยันถูกที่ปีเดียวก็รวยได้วันนั้นผมแม่งถามตัวเองเลยว่าผมเนี่ยขยันถูกที่หรือผิดที่ถ้าขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวยซวยเลยชีวิต แต่ถ้าวันนี้ขยันถูกที่ปีเดียวรวยได้เลยเพราะฉะนั้นวันนั้นที่ผมเจอคำนี้ผมถามตัวเองว่าตอนนี้ผมขยันถูกที่หรือผิดที่ตอนนี้ขยันมาแล้ว8ปียังไม่รวยทำยังไงถึงจะรวยถ้าอยากรวยก็แค่เปลี่ยนที่ขยันจริงไม่จริง จริงไม่จริง ตอนนั้นผมบอกกับตัวเองว่าสติจ๋าอยู่ไหนเอ่ยสติสติคือประเด็นประมาณว่าตอนนี้อายุ25ปีแล้วแต่ทำไมพ่อแม่ยังลำบากอยู่เลยพ่อแม่ผมยังคงกิน น้ำพริกถ้วยเดิมอยู่บ้านหลังเดิมใส่เสื้อผ้าเหมือนเดิมดูเก่าๆอยู่แบบคนบ้านนอกบ้านนอกธรรมดาเหมือนเดิมทำไมพ่อกับแม่ผมยังต้องออกไปทำนาเหมือนเดิมทำไมเขายังต้องลำบากเหมือนเดิมทำไมเขายังคงเป็นหนี้เป็นสินเกือบ2ล้านตัวผมเองมีหนี้เกือบ400,000ในวันที่เริ่มต้นทำธุรกิจเดอะเจมวันนั้นผมตั้งคำถามกับตัวเองว่าถ้าเราอยู่แบบนี้ไม่ตั้งสติสักทีหนึ่งไม่เอาวิญญาณเข้าร่างสักทีหนึ่ง พ่อแม่ผมคงจะต้องลำบากต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนั้นผมตั้งสติได้ก็เลยเปิดใจแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เข้ามาเจอธุรกิจเดอะเจมเมื่อประมาณ5ปีที่แล้วในวันที่ผมเข้ามาเจอธุรกิจเดอะเจม ผมไม่รู้ว่าพี่ๆหลายท่านที่นั่งฟังอยู่ในห้องนี้มีความพร้อมมากแค่ไหนแต่ตัวผมเองเจอธุรกิจเดอะเจมวันแรกผมไม่มีความพร้อมอะไรเลย ผมไม่มีแม้กระทั่งเงินจะไปลงทุน 40,000 กว่าบาทในวันที่ผมเจอธุรกิจเดอะเจมเงินก้อนแรก ที่ผมเอามาลงทุนผมรูดบัตรเครดิตเพื่อนได้ 12,000 เพราะตัวผมเองไม่มีบัตรเครดิต เราเป็นแค่พนักงานร้านกาแฟ ผมเอาแหวนทองไปตั้งไว้ได้ 7,000 กว่าบาท ผมโทรยืมญาติพี่น้องทุกคนคนละ 2-3 พันกว่าจะรวมเงินได้ 40,000 กว่าบาทเลือดตาแทบกระเด็น แต่ในเงิน 40,000 กว่าบาทที่ผมลงทุนไปเมื่อ5ปีที่แล้วตอนนี้มันกลายเป็น20 ล้านเรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกวันแรกที่ผมเริ่มต้นมันไม่ได้ดูดีมันไม่ได้สวยหรูอะไรเลยวันนั้นที่ผมเริ่มต้นลงทุนไป ผมก็มีโอกาสได้มาเข้าฟังงานประจำปีแบบนี้แหละครับผมก็นั่งอยู่โซนหลังๆเป็นคนหนึ่งที่เหมือนจะไม่มีใครเห็นไร้ตัวตนอยู่ด้านหลังอยู่ข้างหลังแล้วก็เห็นคนที่เขามาขึ้นบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้เห็นโค้ชพี่น้ำมนต์เห็นโค้ชพี่กบเห็นพี่ๆหลายคนเลยครับที่เขามาขึ้นบนเวที เราคิดในใจนะครับผมมองอยู่ข้างหลัง แล้วก็จดจ้องคนที่ยืนอยู่บนเวทีแล้วก็คิดในใจว่าสักวันหนึ่งแม่งต้องเป็นกู ผมคิดในใจแบบนี้เลยผมคิดในใจว่าเฮ้ยถ้าเขาทำได้เราก็ต้อง ถ้าเขาสำเร็จได้เราก็ต้อง ถ้าเขารวยได้เราก็ต้อง คำว่าทำไม่ได้ไม่มีมีแต่เราไม่ได้กระตือรือร้นที่จะทำตั้งหากจริงไม่จริง เพราะฉะนั้นผมก็เลยเห็นคนที่สำเร็จแล้วผมก็อยากสำเร็จแบบเขาก็เลยลุยแบบสุดชีวิตจนกระทั่งมา5ปีมีบ้านที่เป็นบ้านของตัวเองไม่ใช่บ้านธนาคารผมได้จากเดอะเจมจ่ายมาให้ร่วม10ล้านขอบคุณเดอะเจมครับ ผมได้รถที่เป็นรถของตัวเองไม่ใช่รถไฟแนนซ์มูลค่าเกือบ10ล้านขอบคุณเดอะเจมครับ ผมได้คุณภาพชีวิตใหม่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดผมได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ขอบคุณเดอะเจมครับ สุดท้ายท้ายสุดก็อยากจะฝากขอบคุณ แรกเลยนะครับก็ขอบคุณพ่อกับแม่ทุกๆปีก็พูดแบบนี้ ว่าอ้าวเวลาติดลบซะแล้วนะครับ ผมก็อยากจะขอบคุณคุณพ่อกับคุณแม่ทุกปีชวนพ่อกับแม่ทุกปีพ่อมาไหมแม่มาไหมงานประจำปีพ่อแม่คนอื่นเข้าไปอยากให้พ่อกับแม่ไปบ้างพ่อแม่ผมก็เหมือนก๊อปปี้คำพูดเอาไว้เขาก็พูดเหมือนเดิมครับว่า พ่อกับแม่เป็นคนบ้านนอก อย่าเอาพ่อกับแม่ไปเลยเดี๋ยวมันจะเคอะเคอะเขินเขิน กลัวจะทำอะไรไม่ถูกเดี๋ยวลูกจะอายเขาพ่อกับแม่บอกแบบนี้ทุกปี ก็ปีที่5แล้วก็ยังพูดแบบนี้อยู่ผมก็เลยตอบกับพ่อไปว่าจริงๆแล้วตอนนี้พ่อกับแม่ไม่ใช่คนบ้านนอกแล้วนะพ่อกับแม่เป็นพ่อกับแม่ไม่ใช่คนบ้านนอกพ่อกับแม่ไม่ใช่ชาวนาแล้วแต่พ่อกับแม่เนี่ยเป็นพ่อแม่เศรษฐีนะครับ ผมบอกกับพ่อแม่แต่เขาก็ยังไม่มาไม่เป็นไรขอบคุณพ่อกับแม่ที่ ให้เราได้เกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยพ่อผมจนไม่ได้แปลว่าผมจะต้องจนต่อไปถ้าวันนั้นพ่อผมรวยผมอาจจะไม่รวยแต่วันนี้พ่อผมไม่รวยผมเลยต้องดิ้นรนและฝ่าฟันจนกว่าจะร่ำรวยและเอาความสำเร็จไปฝากท่านครับ ขอบคุณถัดมาขอบคุณผู้แนะนำที่เข้า แนะนำให้ผมเข้ามาสู่ธุรกิจนี้คอยปัดคอยเช็ดคอยสอนคอยบอกคอยช่วยเหลือคอย support จะบอกว่าเป็นพ่อหรือแม่คนที่สองของผมเลยก็ว่าได้ขอเสียงปรบมือได้ให้กับบอสอัฟฟานเสกหวังครับ ขอบคุณถัดมาผมอยากจะขอบคุณท่านประธานนะครับพี่เดือนดวงใจพงติวัฒนากุลนะครับที่ทำให้พวกเราได้มีอาชีพทำได้มีงานทำได้มีนวัตกรรมดีๆใช้ได้เปิดบริษัทที่ยิ่งใหญ่ แบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้พวกเราทุกคนมี ฐานะที่มั่นคงมากขึ้นปรบมือให้กับพี่เดือนดวงใจพงติวัฒนากุลครับ ขอบคุณเพื่อนร่วมธุรกิจของผมไม่เอ่ยไม่ได้เลยนะครับผมไม่เคยมองว่าท่านเหล่านี้ผมไม่เคยพูดคำว่า upline downline และ sideline ผมไม่เคยพูดคำเหล่านี้เพราะผมรู้สึกว่าทุกคนคือเพื่อนร่วมธุรกิจทุกคนเพราะลงทุน 40,000 กว่าบาทเท่ากันจริงไม่จริง มันลงทุนมาเท่ากันเพราะฉะนั้นทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่ากันขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะมาก่อนมาหลังแค่นั้นเองขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้สายงานโค้ชซันมาครับปรบมือดังให้สายงานโค้ชซันมาครับ ไม่ขอบคุณไม่ได้ขอบคุณโค้ชซันมาขอบคุณพี่บัคขอบคุณน้องเปรม ขอบคุณทั้ง3ท่านนี้ปรบมือให้ทั้ง3ท่านครับ ถัดมานะครับไม่ขอบคุณไม่ได้พี่สาวที่น่ารักอีกหนึ่งท่านขอเสียงปรบมือได้ครับโค้ชพี่จิ๊บครับโค้ชนาอีมโค้ชนิวโค้ชมานัทโค้ชไลลาโค้ชมีมี่โค้ชซาฟารี โค้ชเดตีโค้ชเดนาโค้ช ฟาร่าโค้ชโอ้ยมันหลายโค้ชมากเลยเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนกันแล้วกันปรบมือให้กับทุกคนครับนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายท้ายสุดนี้อยากจะฝากเป็นบทกวี ให้กับทุกคนนะครับว่าเป็นเรื่องราวของความอดทนนะครับก็ อยากจะฝากให้กับทุกคนว่าก่อนอรุณจะรุ่งแจ้งแสงทองสาด นภากาศจะมืดมิดทุกทิศาพ้นความมืดแสงทองจึงส่องมาดุจชีวาทั้งผองของมวลชนก่อนสุขสุขทุกระทมจะโถมทับผิดหวังนับไม่น้อยร้อยร้อยหนหากผู้ใดใครหมดความอดทนไม่อาจพ้นพบแสงแห่งอรุณครับ
คุณกฤษณะ ไวยฉายค่ะ
และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับคุณดวงใจพงติวัฒนากุลและคุณอัฟฟานเสกหวังครับให้เกียรติในการประดับเข็มเกียรติยศครับพร้อมกับมอบ mock up check และช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับตำแหน่ง TG7 Million ครับ
ทุกๆครั้งที่ฟังคุณกฤษณะ ไวยฉายนะคะขนลุกซู่ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ
เปลี่ยนไปด้วยแรงบันดาลใจ เปลี่ยนไปด้วยความหวังแล้วก็เชื่อนะคะว่าทุกๆคนที่อยู่ในห้องนี้ได้รับพลังกลับไป 100% ค่ะ
ใช่แล้วครับเปลี่ยนแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดันให้ประสบความสำเร็จอย่างเช่นทุกวันนี้และนี่นะครับคือเศรษฐีของเราอีกหนึ่งท่านครับกับ TG7 Million นั่นเองครับ และแขกผู้เกียรติทุกท่านครับอีกสักครั้งครับกับมนุษย์เงินล้านตำแหน่ง TG7 Million ขอขอบคุณ 2 ผู้บริหารของเรานะครับขอบคุณคุณดวงใจและคุณอัฟฟานเป็นอย่างสูงครับ
ขอแสดงค่ะ และขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับคุณกฤษณะ ไวยฉายค่ะขอบคุณค่ะ